ในคดีของน้องชมพู่เนี่ยนะครับช่วงนี้ป้าแตนเห็นบอกว่ามีทนายแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ประกาศตัวและผมก็เคยประกาศไปแล้วว่า ป้าแตนเนี่ยไม่ได้ติดต่อผมมานะครับ คือที่ทำคลิปเนี่ยต้องบอกก่อนนะไม่ได้มีเจตนาจะทำให้ใครเสียหายนะครับไม่ได้มีเจตนาว่าจะไป รบกวนลุงพลป้าแตนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไม่ได้มีเจตนาร้ายอะนะฮะแต่ว่าผมอยากจะบอกว่าผมเนี่ยไม่รับทำคดีน้องชมพู่นะครับเพราะว่าหนึ่ง ลุงพลป้าแตนเนี่ยเขาไม่จ้างผมอยู่แล้วนะครับดูมองตาก็รู้ใจกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประกาศไปเลยนะครับประเด็นที่สองเนี่ยมันมีหลายคนนะครับคือคนหวังดีก็มีนะครับบอกทนายรัชพลไปช่วยลุงพลหน่อยทนายรัชพลทำแล้วชนะแน่เลยนู่นนี่นั่นต้องบอกนะครับว่า ใครทำเนี่ยมันก็ไม่แน่ไม่นอนทางนั้นแหละนะครับมันอยู่ที่ศาลจะตัดสินนะครับ เอ่อทนายเนี่ยมีส่วนจริงนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ว่าจะชนะซะทุกคนทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนเนี่ย ต่อให้ผมไปทำเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะชนะนะครับประเด็นที่สามมันมีกลุ่มคนที่ชอบมาล้อเลียนว่าทนายรัชพลเข้าไปหาตั้งแต่แรกอยากจะทำคดีมากใช่ไหมล่ะทนายรัชพลเข้าไปตั้งแต่แรกไว้แต่เขาไม่จ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือไอ้จ้างไม่จ้างเนี่ยมันก็ไม่ได้มีคนมาจ้างผมทั้งประเทศหรอกนะครับทนายมีให้เลือกต้องเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็เลยประกาศซะเลยนะครับจะได้จบปัญหาพวกนี้นะครับว่า ผมไม่รับทำนะครับส่วนลุงพลป้าแตนเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมาหาว่ากูยังไม่ได้จ้างมึงสักหน่อยมึงมาประกาศทำไมอะไรเงี้ยฉันก็ไม่ได้จ้างเธอหรอกอย่าอะไรเงี้ยนะครับคือต้องบอกนะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะอะไรนะครับแต่ว่าผมรำคาญพวกที่มาล้อเลียนมาเสียดสีนะครับแล้วก็คนที่บอกให้ผมไปช่วยลุงพลป้าแตนเนี่ยลุงพลป้าแตนเขาไม่ได้ให้ผมไปนะครับผมก็ไม่สามารถไปได้คือการที่ทนายจะทำคดีให้เนี่ยนะครับทนายสมัครทนายต้องยอมรับคดีนะครับแล้วก็ลูกความเขาต้องยอมให้ทนายทำมันถึงจะทำได้มันต้องแมทกันนะครับแต่ว่าถ้าลูกความไม่ทำทนายไม่ทำมันก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยอะไรได้นะครับ ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะว่าที่ผมมาประกาศตรงนี้นะครับไม่ได้มีเจตนาร้ายไม่ได้มีเจตนาจะทำให้ใครเสียหายนะครับแต่ว่าผมรำคาญพวกที่หนึ่งมาล้อเลียนนะครับสองคนที่เอ่อเป็น เอฟ ซี นะครับลุงพลป้าแตนหรือ เอฟ ซี ผมเนี่ยอยากให้ผมไปช่วยเนี่ยนะครับอันนี้ต้องคุยดีๆนะครับว่า ผมไม่สามารถเข้าไปได้นะครับเพราะว่าลุงพลป้าแตนเขาไม่ได้ให้ผมทำนะครับเมื่อเมื่อลุงพลป้าแตนเนี่ยมองหน้าก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ให้ผมทำหรอกนะครับผมก็ประกาศตัวไปเลยดีกว่านะฮะว่าผมไม่ได้รับทำนะครับจะได้ทราบทั่วกันนะฮะแล้วก็จะได้ยุติปัญหามันจะได้ไม่ต้องมาล้อเลียนมาเสียดสีอีกนะครับส่วน เอ่อ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนหรือว่า เอฟ ซี ผมก็ตามนะครับป้าแตนเขาก็เดี๋ยวเขาได้ทนายแล้วนะครับตามที่เขาพอใจตามที่เขาเชื่อมั่นนะครับก็เป็นกำลังใจให้ในการต่อสู้คดีแล้วกันนะครับถ้าคิดว่าไม่ผิดจะสู้คดีก็ผมก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันครับ